การผจญภัยของเหล่าผู้กล้าแห่งอาราเวล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรอาราเวลที่ถูกปกครองโดยกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ มีตำนานเล่าขานถึงอัญมณีแห่งแสงที่ซ่อนอยู่ในหอคอยแห่งเงามืด ผู้ที่สามารถค้นพบอัญมณีได้จะได้รับพรแห่งพลังและปัญญา ไม่มีใครรู้เลยว่าหอคอยนั้นอยู่ที่ไหน และเส้นทางที่มุ่งไปหามันเต็มไปด้วยอันตราย แต่มีเพียงผู้กล้าหาญและเชื่อใจกันเท่านั้นที่สามารถผ่านมันไปได้ กลุ่มนักผจญภัยผู้กล้า เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อมีกลุ่มเพื่อนสี่คน ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาอัญมณีแห่งแสง ไคอัน นักดาบผู้แข็งแกร่งและเป็นหัวหน้ากลุ่ม เอลิน่า นักธนูผู้ฉลาดเฉลียว มีสายตาแหลมคม เลโอ อัศวินผู้อดทนและซื่อสัตย์ ฟินิกซ์ นักเวทผู้มีพลังเวทแห่งเปลวไฟ พวกเขาเตรียมอาวุธอาหาร และหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จากนั้นก็ออกเดินทางสู่เส้นทางอันลึกลับที่ไม่มีใครเคยผ่าน ด่านแรก สะพานแห่งความไว้ใจ หลังจากเดินทางผ่านป่าลึก พวกเขาก็พบกับสะพานไม้เก่าแก่ที่แขวนอยู่เหนือเหวลึก สะพานนี้ดูไม่มั่นคงเลย เอลิน่ากลัว พลาดมองลงไปด้านล่างที่มีแต่แม่น้ำไหลเชี่ยว ไคอันไปสำรวจก่อนจะพูดว่า เราต้องข้ามมันไป แต่เราต้องช่วยกัน วิธีแก้ปัญหา เลโอถือเชือกไว้และคอยพยุงทุกคน เอลิน่าใช้ธนูยิงเชือกอีกเส้นไปผูกเสริมกับสะพาน ไคอันเดินนำเพื่อทดสอบความแข็งแรง ฟินิกซ์ใช้เวทมนต์ควบคุมเพื่อให้สะพานมั่นคงขึ้น แม้ว่าจะผ่านสะพานแคบๆและลมแรง แต่พวกเขาก็ใช้ความเชื่อใจกันและกันผ่านมันมาได้ ด่านที่สอง ปราสาทแห่งมายา เมื่อเดินต่อมา พวกเขาพบกับปราสาทเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยกระจกและเงาสะท้อน นี่ นี่มันอะไรกัน ฟินิกซ์อุทาน เมื่อเขาเห็นตัวเองหลายสิบตัวสะท้อนอยู่บนกำแพง เสียงลึกลับก็ดังขึ้น ผู้ที่ก้าวเข้ามาในปราสาทนี้ต้องเอาชนะเงาของตนเอง หากพวกเจ้าหวาดกลัว พวกเจ้าจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ทันใดนั้น เงาของพวกเขาก็กลายเป็นตัวตนขึ้นมาและเริ่มโจมตีพวกเขาเอง วิธีแก้ปัญหา ไคอันเผชิญกับเงาของตนเองและเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตนเอง เอลีน่าหลับตาใช้หัวใจสัมผัสเส้นทางแทนสายตาเพื่อหาทางออกจากมายา เลโอปกป้องเพื่อนๆจากเงาที่เข้ามาโจมตี ฟินิกซ์ใช้เวทมนต์ไฟเผาทำลายภาพลวงตาทั้งหมด พวกเขาใช้สติและความเชื่อใจซึ่งกันและกัน จนสามารถผ่านปราสาทมายาไปได้ ด่านสุดท้าย หอคอยแห่งเงามืด เมื่อพวกเขาเดินผ่านถึงหอคอยแห่งเงามืด ประตูบานใหญ่เปิดออก ภายในหอคอยนั้นมีเพียงแท่นหินที่มีอัญมณีแห่งแสงเปล่งประกายอยู่ เรา เราเจอแล้ว เลโอพูดด้วยความตื่นเต้น แต่ทันใดนั้น เงาขนาดใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเจ้าผ่านด่านทั้งหมดมาได้ก็จริง แต่พวกเจ้าพร้อมที่จะเสียสละเพื่อกันและกันหรือไม่ เงาดำถามเสียงกึงก้อง มันสร้างกำแพงเวทมนต์ขึ้นมา ขังไคอันไว้ในวังเวง ไปเถอะ ทิ้งข้าไว้ที่นี่ ไคอันตะโกน แต่เพื่อนๆก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือไคอัน เอลิน่าใช้ธนูยิงไปทำลายเสาเวทมนต์ เลโอใช้โล่พลังโจมตีแทนเพื่อน ฟินิกซ์ใช้เวทมนต์ไฟทำลายกำแพงพลังเวท เมื่อกำแพงพลังแตก ไคอันก็เป็นอิสระ และพวกเขาก็สามารถเอาชนะเงามืดได้ เมื่อพวกเขาเข้าไปหยิบอัญมณีแห่งแสง มันเปล่งประกายเจิดจ้า และเสียงแห่งตำนานก็ดังขึ้น ขุมทรัพย์ที่แท้จริง คือมิตรภาพ ความเสียสละ และความเชื่อใจ บทสรุปแห่งมิตรภาพ หลังจากที่พวกเขาออกจากหอคอย พวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ไม่ได้ทำให้พวกเขาแค่แข็งแกร่งขึ้น แต่มันทำให้มิตรภาพของพวกเขาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขากลับถึงอาณาจักร ทุกคนก็ได้รับการยกย่อง เป็นวีรบุรุษผู้กล้าแห่งอาราเวล และชื่อของพวกเขาก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปตลอดกาล แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความเชื่อใจคือพลังที่แท้จริง หากไม่มีคำว่าเชื่อใจกัน พวกเขาอาจจะไม่สามารถผ่านอุปสรรคได้ มิตรภาพแท้จริงไม่ใช่แค่เดินไปด้วยกัน แต่คือการเสียสละเพื่อกันและกัน ขุมทรัพย์ที่แท้จริงไม่ใช่ทองคำหรืออัญมณี แต่คือบทเรียนและมิตรภาพที่ได้รับจากการเดินทาง จบบริบูรณ์ คืนนี้ก็ขอให้เด็กๆนอนหลับฝันดี และจำไว้ว่าไม่ว่าอุปสรรคจะหนักแค่ไหน หากมีเพื่อน